สวัสดีนะคะ ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องพลายแบงค์ แฟมิลี่ นะคะ <laughs> บูบี้ <laughs> ตัวป่วนของเรานะคะ มาดูนะคะ ตัวป่วนของเราหมดแรงแล้ว ตัวป่วนหมดแรงแล้วใช่ไหม ฮะ หมดแรงแล้วใช่ไหมนี่ <laughs> ดูนะคะ ดู บูบี้ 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 โห หมดแรงจริงๆนะคะ หมดแรงจริงๆ ไปเที่ยวมานะคะ ไป ไปทั่วนะคะ ไปทั่วเลย <laughs> อ๋อ นะคะ วันนี้เราก็ อ่า จ้างรถไถนะคะ รถไถมาดันดินให้แบงค์ กับป้าเบ้น เพราะว่า แฉะนะคะ แฉะมากๆเลย นอนไม่ได้เลย ฝนตกติดต่อกันมาเป็นสิบวันแล้วนะคะ ก็เลยจำเป็นต้อง จ้างรถไถเขามาดันดินให้ ถมที่มัน อ่า เป็นหลุมนะคะ เป็นหลุมแล้วก็น้ำขัง โอ้โห ฝนตกรอบนี้นานมากๆเลย สิบวันแล้วนะคะ สิบวันเต็มๆเลย เดือนนี้น่าจะ น่าจะยาวเลยนะคะ ทั้งเดือนเลยแหละนะคะ ฝน รถป้าเบ้น ก็เป็นกองหญ้านะคะ ที่ไปตัดมา ไว้ให้แบงค์กับป้าเบ้นนะคะ แบงค์ แบงค์ อย่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไป อ่ะ กวนรถไถนะแบงค์นะ ให้คุณลุงเขาปรับที่ให้ก่อนลูกจะได้นอนได้ แฉะมากๆนะคะ แต่ป้าเบ้นนอน นอนบนปูนนี้นะคะ ป้าเบ้นนอนบนปูนนี้ จะได้ทำที่ผูกให้แบงค์ใหม่อยู่ เพราะถ้าผูกยาวเดี๋ยวจะไป อ่า ชนต้นไม้เขา ล้มหมด ฝนตกรอบนี้ยาวมากๆเลยนะคะ รอบนี้สงสัยน่าจะยาวไปถึงสิ้นเดือนเลยแหละ นี่ก็เป็นสนามนะคะ รอบๆนะคะ โอ้ มีวัวมาด้วย <laughs> มีวัวมาอยู่เป็นเพื่อนแบงค์ด้วยนะคะ เป็นสนามเลี้ยงวัวด้วยนะคะ ตรงนี้ อ้าวเป็นไงป้าเบนเอ้ย ป้าเบน กินหญ้าไหมลูก หืม มามากินหญ้าเร็วกินหญ้าเร็ว ใส่หญ้าให้ป้าเบนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวยๆก่อน สวัสดีค่ะ ไหนสวัสดียังไง สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอ้าอึ๊บ นี่เป็นหญ้าตุ๊กแกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะเป็นแปลงหญ้าที่ไปซื้อไว้จะมีหญ้าตุ๊กแกผสมอยู่ด้วยเยอะเลย จะไปซื้อแปลงหญ้าเนเปียนะคะ แต่ว่า อ่ามันมีหญ้าตุ๊กแกผสมอยู่ด้วยก็เลย <laughs> ก็เลยเป็นผลพลอยได้นะคะ ได้หญ้าตุ๊กแกมาให้ป้าเบนกับน้องแบงค์ทานด้วย อ้าวอ้าวเป็นยังไงแบงค์ จะตกอีกไหมเนาะคืนนี้นะคะตกทุกวันนะคะตกทุกวันจริงๆ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้นอนเต็มอิ่มนะคะ แบงค์กับป้าเบนนี่จะไม่ค่อยได้นอนเต็มอิ่มหรอกช่วงนี้ เออป้าเบน อร่อยไหมลูก อร่อยไหม โอ้โยนขึ้นไปทำไมบนหลังนู้นโยนขึ้นไปทำไม โยนขึ้นไปทำไมคะ อ่าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
นี่เราออกไหม
ก็ดันนะคะดันพอแต่อ่าถมหลุมไม่ให้น้ำขังนะคะ
ไปใส่บัว เราไปใส่หลายลูก แต่ที่เฮ็ดให้
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องพลายแบงค์ แฟมิลี่ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปจ้า